โอ้ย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  โอ้ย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  เอามาล็อกได้ด้วยเหรออ๋อ ไม่ใส่อ่ะ
รอมึงไง
ใส่เลยใส่เลย เอาว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ถ้าแค่ถ้าแค่มันพังกูรื้อเลยก็ได้ป่ะ
<laughs> กูต้องไปหาของ
เอาค้อนมาแค่นี้เองเหรอ
ใส่ให้มันหนักไงเป็นรูปความทรงจำว่ะคริสต์มาสฟอร์มอ่าที่ที่อะไรนะคอเรียทวินว่ะเฮ้ยอ๋อ ในโน้ตมันมีตั้งหลายคน มันเล่าถึงหลายคนแต่มันรู้สึกเหมือนกับว่าในรูปภาพมันมีแค่สองคนเองอะแสดงว่าคนนึงน่าจะหลอนน่ะ อีกคนนึงตายอีกคนนึงเลยหลอนหรือเปล่า
อืมแล้วสรุปเราจะหาหลอดไฟได้จากไหนวะเพื่อน
เออว่ะต้องการหลอดไฟแล้วหลอดไฟเราจากไหนอะ
เออมันต้องอยู่สักที่ในเกาะเนี้ย
เดินไปอีกเหรอ
เราจะดูไหมเราจะหาไหมหรือว่าเราจะออกเกาะเลย
แล้วแต่มีเวลา
เพราะเราได้พิกัดใหม่มาแล้วอะ
แต่มันก็จะไม่มีเผื่อมันมีของที่แบบว่าเราต้องใช้นะ
เออหางั้นอะมีตรงไหนที่ยังไม่ได้ไปบ้างวะ
หลอดแต่เราก็ไปทั่วแล้วนะต้องคราฟหลอดไฟเหรอใช่เหรอ
สองสี่หก
มีอะไรคราฟหลอดไฟมั้งไม่มี
มันอยู่ใต้น้ำมั้งเปล่าวะอยู่แถวแถวรอบเกาะข้างล่างมั้งเปล่าวะ
ไม่น่ามีมั้ง
แยกหาแยกย้ายกันหาปะจะได้ไวขึ้น
เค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 อ่ะไม่มีเลยเซ็ง
เดี๋ยวกูไปหาส่วนที่มันเป็นเลขหกก็แล้วกัน
เลขหกอะไร
ที่มันเป็นบริเวณของเลขหกอ่ะเดี๋ยวกูไปหาแถวนั้น
หกสองสี่
ก็หาแถวนี้แหละ หาแถวนี้เสร็จแล้วก็ไปหาแถวกลุ่มเลขสอง
แล้วตัว X เท่ากับอ๋อเรดาร์ โบ๊ะบะรูปไอ้หัวกะโหลกแสดงว่าเป็นรูปหมีใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หลอดไฟหลอดไฟจะไปหาจากไหนอะเฮ้ยโอ้โหนี่มึงเดินออกไปเนี่ย
เหี้ยมีกระโดดด้วย
ฮะ
หมีมีกระโดดด้วยเหี้ย
ใช่มันโดดได้มันโดดได้ ระวังนะถ้าใจนายไม่กล้าพอเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ก็ไม่เราไถนี่หว่าโหด้วยหัวหมีทั้งสี่อันเนี่ย
เห็นหัวหนูไหมเห็นหัวหนูไหม
เราจะหากันสักสิบนาทีถ้าหาไม่เจอเราก็เดี๋ยวออกเรืออะไรก็ได้
เออ
มันอาจจะเป็น
เฮ้ยเดี๋ยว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 เหมือนกูเจอแล้วว่ะ
เจออะไร อุ๊ยกูเจอหมีว่ะ
ปลดล็อกรางวัลสำเร็จปิงกิ่ง กิ่งว่ะ
กิ่งก้านสาขาเจออะไรอะ
มันมันคือกิ่งเหรอหรือว่ากิ่งไงกิ่งเออแต่มันใช้หลอดไฟใช่ป่ะอันนั้นอะไม่ใช่กิ่งใช่ป่ะ
ลองเอาไปใส่ดูดิ หรือมันต้องผสม
เหี้ย
ไปเจอจากไหนอะ
จักรยานไง
ใช่เหรอแสดงว่ามีที่แถวนี้อยู่เนี่ยฮะดีใจก็ตามมาไอ้หนู เฮ้ยตามมาจริงเว้ย อืมชื่นใจจริงๆเอาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลยพ่อหนุ่มโอ้ยเฮ้ยยังตามมาอีกเหรอโอ้โหตามยันบ้านเลยปะเนี่ย
หรือว่ากูจะลองกลับไปใส่ดีวะ
ลองลองไปใส่ดิ
มันจะใช่หรือเปล่าวะ
มันขึ้นมาอะไรอ่ะ
แต่มันก็อ่านว่ามันก็มันก็เขียนว่าไอ้นี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเจอเจอของแล้วว่ะเจอโน้ตว่ะอุ้ย
หลอดไฟไม่ใช่เหรอ
บ้าเอ้ยนี่เจอโซนที่เขาเล่นเล่นด้วยอุ้ยของ
มันก็เขียนว่า
นี่ไงหลอดไฟจะได้แล้วก็ได้หลอดไฟแล้ว
นี่ไงหลอดไฟ ไหนมึงไปเจอตรงไหน
ว้าไม่บอกหรอกวายวายวาย มันเป็นลานกว้างอะแล้วมันมีพวกของเล่นอะไรก็ไม่รู้อะ โน้ตเต็มเลยไม่เอ้ยดูไม่ทัน
มึงอยู่ไหนเนี่ย
หมีก็ไล่จริงกลับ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 
เมื่อกี้กูยังเห็นมึงวิ่งเล่นกับหมีอยู่แถวนี้อยู่เลย
มันตามไม่เลิกเลยอ๋อเลิกแล้ว โอ้โหตามมาดีกว่ามีใจก็ตามมาไอ้หนุ่ม เอานี่มาผิดทาง
รออยู่ตรงหน้าปากทางเข้า station สองเนี่ยแล้วกูให้กูไปใส่เลยใส่เลยก็ได้ปะ
ไม่กูจะไปดู
กูไม่รอ
จะโบกเอ๊ะสถานีไหนนะ
สอง เหี้ยกูอยากใส่แล้วอะกูไม่ไหวแล้ว
เราจะโบกโอ๊ย อ่ะตามมาเฮ้ยหมี เย็ดเข้มึงวิ่งมาเลยเหรอนั่นพิษนั่นน่ะ โอ้โหแล้วแม่งแม่งโดดกล่องมาด้วยอ๋อมันวิ่งมาเลยวะ
ธรรมดาหมีบอก
อุ้ยล่วง เอ้า
ตัวใหญ่เหรอ
อันนี้ไงจัดการด้วย
เอาตัวเล็ก
อืม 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 <laughs> สายตูด้วย
<laughs> หมีบอกกูตายแต่โดนแล้วปักหามึง
โอ้ตามยันบ้านเลยนะพ่อหนุ่มหน้ามนใส่เลย
ไปอะ
ตื่นดึง
แค่ปลดล็อก achievement ว่ะ
โอเคปะกลับ
โอเคเราทำดีแล้วไป
ทำดีที่สุดแล้ว
<laughs> ไม่กลับทางบ่อพีนะกลับมาไงอะเรืออยู่ทางนี้นะ
อ้อมไง
พี่เจ๋งว่ะ
ธรรมดาเอาจริงนะกูหลงนะเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินป่าหลง <laughs> ออกเลยเหี้ย
ออกเรือนะ
<laughs> กูยังเห็นมึงอยู่บนเกาะอยู่กูดูไลฟ์อยู่เหี้ย
หนังแมวจริงๆเฮ้ยนี่มัน snipe นี่หว่า stream snipe นี่หว่า
แล้วไงอะใครแค่
โอ้
เจอไก่วะ
ไก่จ๋า
กูต้องจับไก่ให้ได้เลยไข่แม่งจำเป็นมากเลยนะเว้ย
เหรอ
เออมันฮิวได้อะมันฮิวตอนไหนนี้ได้ลมได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเผื่อผจญภัยบนเกาะอะขี้เกียจแบกกลับเรือ
ไม่ โอเคหมดสมอละเจอกัน
โอ้ยกูหิวน้ำเดินอืดเลยเฮ้ย
หิวน้ำเหรอ
เออ
หิวน้ำกินปลาป่ะ
<laughs> ดีเหมือนกันนะ
ถึงไหนเนี่ย
ไอ้ตรงที่เก็บ เอ่อน้ำผึ้งจุดแรกที่เราเจอ
โหแล้วไม่มีน้ำแล้วเหรอ
น้ำหมดแล้วหมดตัวแล้วน้ำกูหมดตัวแล้ววะ
เฮ้ย ภาระอีกแล้ว โอเคโอเคโอเค คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองอะนะ ออกเรือได้ติ๊ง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 ตื้อดื้อดื้อ
<laughs> เหี้ย เริ่มเกลียดสาวเฮียนี่แหละ
เดี๋ยวน้ำให้เดี๋ยวน้ำให้พูดแต่เสียดายวะกินกันดีกว่า
เจอหมีอีกแล้ว
โดนป่ะโดนป่ะ
ไม่โดนไม่โดน
แม่งก็เสียดายจัง
กูจะล้มแล้ว
ล้มลุกคลุกคลานเท่าไหร่วะลงสัญญาหน่อยครับหนูหนู
ไอ้เหี้ยมึงถือน้ำ น้ำปั่นแบบในน้ำอีกทีหรือว่า
ผสมกับน้ำทะเล ดูด อร่อยว่ะมันหวานอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ที่เก็บน้ำผึ้งจุดแรกไงขึ้นมาแล้วเจอที่ให้อาหารหมีก็ออกขวามา เลยอ่ะ
ช้าจังวะ ห่วงกันเนี่ยอ้าวก็วิ่งได้นี่
คุยเฮ้ยหนังหมาใช่ไหม
เอ้ามันก็วิ่งอยู่นี่
วิ่งเหี้ยเลย มันวิ่งแบบ
อ่า come come to papa <laughs> come to papa
กูจะล้มแล้วกูจะเป็นลมแล้วไอ้เหี้ย
come to papa กินนี่หน่อยไหมอร่อยนะเว้ย
ไม่เอาไม่เอานะ เฮ้
come to papa
ย ไอ้คุย
<laughs> come to papa
ไอ้คุณเอาเหี้ยอะไร
come to papa
ไอ้เหี้ยโยนไปในนี้เลยไอ้เหี้ย
แพ็คแล้วแพ็คอย่างดีแล้ว
โยนโยนเป็นพวกแบบไม่เศษทานขอทานเลย
เห็นน้องเขาลำบากก็เลยยกให้ไง
เอาซะหลอดอาหารกูยุบวาบเลย
ว้า จ้า
เหี้ยกูโดนฉลามกัดทีเดียวกูไปเลยเนี่ย
งั้นไปก่อนเลย
<laughs>
<laughs> รอลุ้นอยู่รอลุ้นอยู่
ในตู้นี้เก็บของไปแล้วเหรอ
ตามนั้นอะ
ดีว่ะปลาฉลามแม่งอยู่ฝั่งนู้น
แหมเฮ้ยเสียดายยัง โอ้ยหิวจังเลย ถังเชื้อเพลิงตัว research อยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างชั้นล่างสุดอะ
ถังออกแบบมาเพื่อเก็บอ๋อเก็บถังเก็บเชื้อเพลิง มันเป็นถังที่ fuel pipe มันเป็นท่อท่อเก็บท่อใส่เชื้อเพลิงนะเว้ยแอป ไม่ใช่ท่อน้ำนะเว้ย
อ๋อ
สมมติเราทำอยู่ชั้นบนน่ะเราต้องการแบบว่า เอ่อต่อเข้ากับ เนี่ยเชื้อเพลิงแบบว่าจากชั้นบนน่ะเราใส่เชื้อเพลิงอยู่ด้านบนได้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวมันก็มีท่อน้ำอ่ะ
ไม่มีหรอก
อดใจรออดใจรอ
ไม่ไม่มีหรอก
เชื่อกูดิมันต้องมี
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกว้ายไม่มีหรอก
<laughs> เป็นเหี้ยอะไรครับ เราไม่แวะแล้วเว้ยเกาะเนี้ย
โอเคไม่แวะแล้ว ดึงสมอ
ไม่ออกเรือเฉย
ดึงสมอมึงบอกไม่แวะแล้วอะ
ไม่ กูกูไม่เข้าใจหรือมึงไม่เข้าทาง
Let's go เดี๋ยวเกาะใหญ่ก็มี
โอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซียัง
เออต้องให้บอกทุกอย่างอะไรเงี้ย
เฮ้ย
แล้ว ลมมันพัดอะเราต้องใส่
มึงเสิร์ชเกาะต่อไปยังอ่ะเผื่อมันเป็นที่เดียวกับลม
สองคาอ๋อคาราวานชาวว่ะเมืองคาราวานสองหกศูนย์หนึ่ง ที่ไหนเอ่ย ย้อนกลับไปเลย
ไหน
พื้นที่เรดาร์เก่าไม่มีแล้วมีเรดาร์ใหม่แทนว่ะ
อะไรวะเรดาร์ใหม่
ไอเรดาร์ของพวกไอเกาะเก่าที่เราเคยมาสีน้ำเงินไม่มีแล้วอันนี้เป็นจุดใหม่เลยประมาณพันแปดเอง อุ้ยก็เยอะอยู่เนี่ย
ไปทางไหน เลี้ยวอีกปะ
หันไปทางขวาอันนี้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  อันนี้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 ไอเฮชูอันนี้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 
จะสามร้อยหกสิบองศาแล้วเนี่ย
พอ พอ โอเค ทำการเปิด engine
มันก็ทิศเดียวกับทิศลมทางลมนี่
ถูกต้องนะครับ น่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิมแหละ อย่าทำเชื้อเพลิงจัง เออทำรังผึ้งก่อนไม้มีเยอะไหมอะ
อ้าว ยังไม่ได้ทำเหรอ
เรามีไม้เยอะป่ะ
พอตัว
ก็พอตัวครับนอนๆได้แล้วว่ะรังผึ้งว่ะ อยากลองทำเชื้อเพลิงจังเลยครับ
ทำไงอ่ะใช้อะไรบ้างอ่ะ
น้ำผึ้งหกไอ้ฮันนี่คอมอะรังผึ้งใช้รังผึ้งรังผึ้งหก
ใช้น้ำผึ้งด้วยเหรอ
รังผึ้งหกแล้วก็แก้วหนึ่ง ก็จะได้เป็นน้ำผึ้งผึ้งผึ้ง
อ้าวเดี๋ยวมึงทำน้ำผึ้งหรือมึงทำอะไรเนี่ย
ทำน้ำผึ้งไง
อ้าว
Request raw food อ๋อมันจะนี่ไง ใส่เสร็จแล้วมันจะแบบผสมกันว่ะมันจะแบบว่าเอาน้ำผึ้งกับพวกซากอาหารอะ แล้วมันก็จะสกัดเป็นน้ำมัน แสดงว่าไอ้ถังน้ำมันที่กูเจอกูเจอก่อนหน้านี้ก็คือถ้าใส่ปุ๊บแสดงว่ามันเต็มเลยแน่นอนเลยว่ะ
เต็มเลยใช่ใช่
เออ เราไม่ได้เจอก่อใหญ่เลยเดี๋ยวนี้
นี่ไง
ฮะ
เกาะอะไรเนี่ย
เราเพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอกัปตัน นี่เราออกมายังเนี่ย
เราไปถึงเราไปถึงไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ
นี่เราหันถูกทางปะเนี่ย มุ่งไปข้างหน้าสิกัปตัน
ทำไมมึงถอยหลังอ่ะมึงเปิดอะไรนี่ถอยหลังอ่ะ
อ้าว เปิดสลังอันนึงเหรอ
<laughs> สองอันเลยเพื่อน
โอ้ตายแล้ว
โคตรฟัก ฟักแมน
อะไรที่เกิดอะไรที่มันแล้วไปแล้วก็แล้วแล้วไปแล้วเถอะ แล้วไปแล้วแล้วไปแล้วก็แล้วแล้วไปแล้วเถอะ
ทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว
อย่าไปคิดมาก แต่ทุกอย่างก็ดีขึ้น
ทุกอย่างมันเกินควบคุมไปแล้ว
เกินต้านแล้วครับอุ๊ยเราควรจะทำรั้วนะกัปตัน
รู้อะไรวะ
รั้วไอ้บันไดส้นเติกเนี่ยร่วงบ่อยเหลือเกิน น่ะร่วงอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มึงบังอ่ะ
น่ะ ร่วงอย่างเงี้ยไอ้ใบเรือมึงเนี่ยกูหมั่นไส้เหลือเกินเนี่ย
ก็เดี๋ยวย้ายขึ้นชั้นบนไงก็วางวางไปก่อนมันวางที่อื่นได้ปะล่ะ
อ่ะก็ได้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 
ตืดตืดตืด ตืด
อ่า
อะไรวะ
Is get you memo เหลืออีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรครับกัปตัน แต่ตอนนี้แวะปั๊มเยี่ยวก่อน
<laughs> ไหนว่าปั๊มมึงเนี่ย
เอาว่าได้ได้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วว่า
ได้กี่ถังอ่ะมันมันคราฟนานปะ
ได้ถังอันเดียว
คราฟไปสักสองถังนี่เออมันมีที่เราได้มาอยู่แล้วถังนึงนี่
อืม เดี๋ยวหาเก็บก่อน ไว้ไหนวะเนี่ย
พอดีเลยอันนี้จะหมดแล้วนะทั้งสองเครื่องเลยหมดแล้ว
อะไร หมดเลยเหรอ
เออหมดแล้วหมดแล้วสองเครื่องเลย
พอดีเลย จะได้ลอง ดูนะ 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 ปืด
ใส่อันไหนเต็มเลยว่ะ
ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่
ทำไมน้ำมันมันขวดเล็กจังอะ
ปืด ขวดเล็กแต่มากด้วยปริมาณ ไป
จริงๆไม่จริงๆไม่ต้องเปิดมันก็เร็วอยู่นะ
ให้มันเร็วอีกไง ไม่งั้นมันจะ
เหมือน
ต้านลม
เหมือนรีบอะ
เหมือนจะรีบ ถ้าถามว่ารีบไหมก็นิดนึง อยากทำซูชิจังเลยครับ
<laughs> ก็ทำดิครับแบตอันนี้มึงหมดนี่
แบบอะไร
เครื่องอันเนี้ยบดเศษขยะเนี่ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยล่วงล่วงล่วงรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
ว่าได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ได้แม่งเกือบขีดไปเหี้ย
ถ้าแปะตรงนี้คือจะวางไม้ได้ไหม
ตรงไหนอะ
เนี่ยกูแปะพวกป้ายข้างเนี่ย ลองวางไม้ดูดิ
ลองดูก่อน
ไม่ได้จริงด้วยวะ
ไม่ได้ติดออกออก
โอ
ไปวางข้างนอก้เอาวางที่เป็นข้างนอกเลยที่ไม่ใช่ห้องเก็บของอะ
โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยวะอ่า ไอ้ป้ายเล็กเนี่ย เอาไปไกล ไม่ใช่ป้ายใหญ่กันแล้วเดี๋ยวนี้
เออนี่ว่าจะทำอันนี้ตั้งนานละอยากรู้มานานละอุ้ยเจ็ดสิบสามวันแล้วเหรอ
ไม่เคยทำเหรอ
ไม่กูแค่อยากรู้ว่ากูใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้มากี่วันแล้ว